อ่าตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเลย ตากกาแฟอยู่ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ หลังจากบ่าวสกลเก็บกาแฟแล้วพี่น้องสวนของตัวเองอะเนาะ มื้อนี้ก็สิไปเก็บกาแฟซอยพ่อเฒ่าเพิ่นที่เฮามาอยู่นำเพิ่นน่ะพี่น้องอยู่เตียงตัวนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเพิ่นจ้างคนได้ได้เนาะเพิ่นประประมาณอยู่สิบคนพุ่นน่ะประมาณแปดเก้าคนสิบคนนี่แหละ ไปเฮาไปก็สามคนประมาณอยู่สิบปลายเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องกาแฟเพิ่นกับกาแฟเฮามันสิแตกต่างกันส่ำใดเนาะ บัดของเฮา ไปเก็บมันเงยข้อขึ้นหางากาแฟกองจนปวดเบิดการข้อ บัดของเพิ่นนั่นมันง่าเป็นพุ่มเพิ่นว่าพุ่มหนึงได้เป็นกระตา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีไฟแหน่สิมาเก็บกาแฟ เพิ่นจ้างอันโลหนึง สามพัน เนาะเฮาไปเก็บซอยเพิ่น เพราะว่าเฮามาอยู่เนี่ยก็เลยเพิ่นซอยเฮาซอยเพิ่นน่ะเนาะเอาเดี๋ยวก่อนเฮาก็ซอยเพิ่น นี่ สองสาวเพิ่นกำลังตากาแฟอยู่พี่น้อง เพิ่นสิสีขายได้เนาะ โลละแสนพุ่นนะคันว่าสีขายแต่ว่าโลเจ็ดแปดสิบพุ่นแหละพี่น้อง
ถ่ายเอาจะเอาลงคลิปลงพักนะ
นะ นี่ในการเดินทางไปพี่น้อง เพิ่นว่าคนได้หลายเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ผู้เพิ่นมาเก็บเก็บรับจ้างแหละ บรรยากาศตอนเช้าอากาศมื้อนี้ก็โอเคอยู่ซะมันสิร้อนแท้มื้อนี้ อ่าตอนนี้ก็ลงมาแล้วพี่น้อง ไปอันเด้อเนาะ ขี่รถฮอดเที่ยงเลย
เสีย
เนื้อเที่ยงเลย คือบ่ลง
ก่อนนทาง
แม่นว่าคงกันเบื้องนี่
บ่ฮู้คือกัน
ขี่รถลงคอยแล้วพี่น้องเลย ใส่เด็กซองเหรอฮะ อ่าโคโค ระวังในเด้อรถนี่จ้ะ บีบแก้แน่ ตอนนี้ก็มาฮอดสวนนะพี่น้องสวนพ่อเฒ่าเพิ่นที่เฮา เนี่ยพี่น้องคนพวกเพิ่นเก็บกาแฟโลนึงโอ้ว่าสกล นี่กระตะ กระตาเขียน นี่ มาแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะ โอ้
เก็บเก็บ
มาแต่เช้าก็ทันได้ได้นอน
ไล่จักเยอะแหละ
ตาเดินเลยเด้อ ตาเดิน
อ้าวพี่น้องเอ้ย นึกว่าสิมาเก็บสวนเที่ยงมาสวนข่อยคือเก่า
เพิ่งไปแล้วเที่ยงเหรอ
ว่า
เออ
นี่ได้ได้ตัวนี้นะ
อืม
ไม่รู้ ตายพี่แท้จะอยู่พี่
หันว่าผู้คุ้มหมวกแรงหันบ่ ผู้คุ้มให้ ให้เอาแถวเอาทันเนาะ
โอ้สีเอาแถวอย่างนั้น
โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อย่างต้องการจะแถว
เขาไปทางไหนนี่ฮะนี่
ซื้อเลยนี่จะแถวนี่จะตัวลบๆนี่ซื้อขึ้นด้วย
โอ้มันเป็นแถวเนาะเก็บน้ำใจบ่ได้วะ
บ่ได้แถววะ คนละแถวโอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวก็จะเก่งแท้เป็นอย่างอ่ะมันสูงเลยเถอะค่ะ
จอมเหรอ
เนาะ ของแกพี่ไก่อ่ะเป็นอย่างเนาะ
ผมบ่มีห้านเหรอ
เอาคนละแถว เอาแถวเขาก็ซอยกันมาตัวมันมันสูง
อืม โอ้กาแฟเพิ่นก็งามนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นคงว่าสกลนั่นซ่องหาก็เห็น
เงินขี้ขวดเออขี้โง่อ่ะมองเลย ไปกองแล้วแม่
อ่าพี่น้องตอนนี้ก็มาเก็บรวมกันเนาะ
เสียได้ไหมของเสีย
ตัวกอบ่ได้ก็ขึ้นเอาเฮ้ย
เสียมันขึ้นไปยัง
มันจื้อเนี่ยขึ้นปีน
บ่บอกมันเอามาก็เฮ็ดไปก้อยเนี่ยว่าเลิกมันสูงไหมอ่ะ
เอาสกล กกเดียวนี่พี่น้องจะเต็มกระตาเนาะ สิ บ่ทันได้เป็นหยังเพราะว่าเฮาสิเก็บเดิมกันพุ่นละแถวพุ่นละแถวเด้
ชื่อมันต้องมาอีก
คนละแถวคนละแถว
สู้ๆไปกองเอาหน่อยปุ๋ยตะเรนกองไหน
รู้หรอกบ่ นี่แหละของแถวลูกน้องมึงนี่แหละ
เขาจะจะกองค้ากูได้อ่ะ
แถวลูกน้อง
เออแถวของสองแถวเกียร์ก็บอกกันนะแถวนึง
ไม่สามบ่ บักอันนั้นนี่
แม่มันต่างอยู่เท่าเด้มอสิโซ่
นี่เห็นไหม
เนี่ยก็ว่า
มึงก็จ้างให้
โอ้
บ่นะกูไปถือ
อ่าเป็นเดียนี่เลยนะ
ใครกับว่ากูถือของกูโทษเนาะใครกับว่ากูติ ไหนละว่าแล้วเบิ่งแล้วซื้อแล้วซื้อเลย
เป็นแถวเป็นแถว ขึ้น
เพราะน่ะว่านี่เฮาเบิ่งแบบ
คนได้ได้พี่น้องมันก็บ่ เมื่อยมันก็ม่วนอีกเนาะ
จะเบิ่งของเพิ่นในผู้ป้า
ลำคือแม่นั่นนะ
นี่เจ้าของสวนมันซื้อ
ของมันซื้อขนมมาให้กิน แต่ของสวน เท่าไหร่สามเหยาะเลย
นี่ห้าร้อยเสียไอ้
นึกว่าสามกับต่อ
อันนี้ยังวะ
ของข่อยได้เจ็ดร้อยปลายแล้วฮะ
ของเราได้เจ็ดของข่อยห้าร้อยแปดสิบ
ของสวนเป็นอาหาร
ถ้าจะสอน หลายเท่าไรวะ
แต่ว่า
ไล่ว่าร้อยสอบ
ให้ผมคิดเลยอะ
น้องนี่ยังที่สอง กินไหม
เฮ้ยมึง
ตอบเลยเนาะอยู่ที่ได้อีแล้ว
สอบท่านเนาะ
เออตอบที่ได้ ตอบอันนี้ก็ได้
แบบได้ ซ้ำหนึ่งก็มาหาเงินเที่ยนะพี่น้องเก็บโลเนาะ
มือหนึ่งจักโล
มันยังได้ยังโลจะแพงบ้านนี้ได้ยังโล
แต่สิบเอ็ด
โอ้บ้านได้แปดสิบเอ็ดโล ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสกลเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินข้าวเพลพุ่นเนาะ
พูดครับผม
เอ้ย
มาพี่น้องหลังจากขึ้นมาตะเก็บก็คือนะ มาเฮ็ดกินอยู่เที่ยงป่าเพิ่น ตำบักหุ่ง
สีสี เถอะนะสี
อืม ใช่
สี
เออ มีสีนี่
เพราะอันนั้น
สวนเจ๊แพงเออเทียงเจ๊แพงเฮา
เที่ยงบ้าน เอากะปิมา
หาเก็บแพงเอา
หามีดหามีดมา
เป็นไหน
มีพี่น้อง
มี
อยู่นอกเป็นแพงหล่ะก็แม่
ซอยเฮานะ
นะมีมีดน้อยใช่ไหม
เออ
อยู่พี่มีนะมีน้อยๆบ่
อืมมีซอยตำเด้อแล้วนี่กินเด้อแล้วนี่เนาะเพิ่งหิวข้าวแล้วนี่
เอามาเอาหัวหอยนี่เด้ไปใส่
ชุกเลยแต่ว่า
เออ
เดี๋ยว
ใส่กะปิมันจังหอม
กินน้ำกันหลายคนมันยังแสบเอาไหมแพง น่าเพิ่นสิมีเป๊ปซี่กับน้ำเย็นเนาะแพงเนาะเป๊ปเป๊ปเพิ่นน่ะเนาะ
คือบ่เอาแบบนั้น น้ำแข็งมาแต่น้ำอีโห
อันเด้อ
ก็ไปซื้อเอา
ระวังมือ
ใส่แบบเกลือ
มันสิบ่กรอบ
ครบชุดอยู่เถียงนาเนาะ อยู่สวนเนี่ยเราเป็นเถียงนา เถียงสวนโอ้งาม
มืออีหน้าบ่แพงตกบ่องนี่
โทรศัพท์
นะใส่แต่มะเขือหวาน
มันจะได้ยังเนาะ
มอง ผมมากกว่าเครื่องเลย
มักเด่นก็บ่ใส่มักเด่นก็บ่ใส่
น้ำปลาแดง
ทะเล
ใช่แดง
เอ้าบ่เห็นมักเด่นแท้
เพราะว่าใส่บักหน้าก่อนเรียนทั้งตอนใส่ตอนเท่าสิ
โอ้ สูตรเนาะเนาะน่ะเนาะสูตรจ้ะเนาะ
จัก อืม
แซ่บไปกินข้าวอยู่นี่
ไม่ไม่นาน
ซะแพงบ่ข่อยอ้วนกว่าเก่า
เก่าเนี่ย
ข่อยกินข้าวแซ่บเว้ย
โอ้ย เอามีมังหน้าหน่อยไงประเดอะมา
โอ้ ใหญ่คักเนาะกกตัวเองบ่อืม
หน้าเพื่อนเขาเอง เอาน้ำมันใหญ่มาก
เอาปลาแดงมาที่ดังๆ
เนี่ยน้ำพุทธสังบ่
พออยากปลาแดกเอาปลาแดกตอนน้ำใส่เปล่าน้ำเออปน
เออ
เออเด็กตอนก็เอาเนาะ
กัน ปลาแดกตอน
เอาไว้ทุกอย่างเนาะแพงเนาะ
จิตใจได้กินซีมื้อ
เฮ้ย
แม่นวะ ฮะ แล้วว่าติดใจให้กินซีมือใครวะ
คนอย่างใหญ่ได้อเนาะ
อืม
เอาอันนี้ใส่ ห่อนเนาะ
สิทอดบ่
ไปกวดสะเถืองด้วยใส่แบบขีดไปเดี๋ยว
โอ้ตอนใหญ่ๆเลย
คอยสิอุ่นอันนั้นเนี่ยโอ๊ยปลาแดกอันนี้มันสิแสบบ่เนาะ
มันเอาตอนมันเป็นอย่างไรตอนอื้
อันนี้ปลาแดกนี่ โอ ยังได้ตอน
ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ปลาแดกบ่ได้แป้งนะคอย
อืม
ลืมแป้งปลาแดก
อะไร
บ่มีเวลาเฮ็ดได้ ปบขึ้นมาแต่ลุม
ตอน
เออ
นี่เราจะเกิด
กบขึ้นกบลง
อืม
นี่นี่เอาตามไปหัว เอาหัวใส่ก่อนน้องจังหนัว หัวซื้อดิ
มันเด็กปลาแดก
อืมเป็นใส่แล้ว
ใส่บ่ล่ะ
ใส่แล้ว ปลาแดกกระปุก
ตั้มเบิดนี่บ่
ตำเบิดโลดหลายคนกินมันจะแสลบ
ผักบุ้งบ้านเฮาเด้เนาะพี่น้องเนาะผักบุ้งหินเสเฮาเนาะ
อืม
บ่มีหอยผักกินกับเออผักหอมป้อมจะพูดไปเก็บละ ไว้ผักหอมป้อมนะผักอันนั้นเก็บบ่เป็นอีกเนาะ แม่นะว่าข่อยอยากอุ่นนี่สิอุ่นอยู่บ่หรือว่า
เออ
เออ
จังไดข่อยทอดลงซะ
โอ้ยบ่อุ่นดอกนะ
บ่อุ่นดอก
บ่อุ่นบ่เทิงปลาเทิงอีหยัง
บ่อุ่นบ่อุ่น
ย่านปลามันบ่กรอบสิมันก็ ย่านปลามันบ่กรอบ
ของกิน ปลาบ่
อือมันสิบ่เป็นอีกกิน
เออเอออีกก็ได้
อืมข้างไม่เลยเดี๋ยวก็สิอุ่นให้
เฮาก็ทอดจนเกือบเดียวมันไฟแห้งเฮาก็เอาลง
ของกินเจ้าใครมาแล้วบ่เฮ้ย ไหน
อืม
ใช้ทางโดด
เป็นใครบ่จัง
นี่กระสอบ
เออนั่นก็สอบลุงทั้งรถเรียน
ตกใจบางอย่างเพราะว่าเจ๊แพงกินน้ำได้
อืม
โอ้ยแหงแม่ตั้มน้ำหมูไว้ไปห้าบาทนี่ ท่านตั้มก็ต้องหาคนหลาย
อืมส่วนมันจะมาหู
มันสุกจะคือใส่ที่บักเด่นนี่
อืม น่า มาส่งชินัวไว้แพง
หวานซานไหมมีคนต่ำไหมกระตับ
อืมเอาไปแล้วแค่อีกนิดนึง
ใส่บักเด่นนี่เพิ่น
กับบักนาว ผสม เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่อย่างนัวเนาะ
อืมเออก็ไปแล้วอันนี้ อืมน้ำลายแตก
หาตอนอีกเนี่ย
พ่อเลยนะตอนโมมีไผกินดอกมีแต่อายกินผู้เดียว
ไอ้เด็กขอ ขออีกกินน้ำเพื่อกัน
อืม
บ่อันนี้ปันกัน
มันก็มีแต่หัวเนาะแพงเนาะ
ปลาแดกก็มีแต่หัว
ตัวมันเป็นหามาพอมันหามา ย่างหัวเน็ตไปเลยนี่เลย ใช่ไก่
แซ่บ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 
โอ้แซ่บโอ้แซ่บ
เดี๋ยวไปพอกันตอนกินมันเป็น
น้ำลายแตกแพงเลย
แซ่บหลายเด้อ
เก็บ คิดก่อนนะ ตอนนี้ก็เลยเอาพี่น้องอู้ครับ สะดวกสบายนะกินของอยากครับเพิ่นมาขายหอเตียงเลยนะ
เอา หัวเอาให้ตอกใช่
จะว่ากินว่าขนมให้เปิ้นนะว่าขนม
มือนี่ มาไปเลย
นี่ของกินเฮามาแต่เทียงนะเทียงพ่อเฒ่า ว่าเสเบอร์
บอกว่าโอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ยอู้จะแซ่บนี่น้องกินเลยนะ สุดยอดเนาะกินอยู่เทียงไห้เทียงนะอะ กินอยู่สวน
ฮัลโหล กินอยู่อยู่เตียง
ใช่พ่อจ้ะ พ่อเจ้า
กินเด้กำลังมา
เออ เตียงนุ่งแขก นั่นแขกเราจะตั้งถึงข้างเลย
นี่พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเนาะ อ่าสวนเขาจะเป็นข้อลงไปแล้วนี่ ที่แลนที่เขาเก็บ เก็บลงนี่ เท่าสีจุพุ้นมันจะขึ้นมา แดนเป็นแดนเนาะ
ทีนี้อันนี้นี่เขานี่
นี่พี่น้องหลังจากมาตะกินข้าวเนาะได้ไปถ่ายคลิปให้เบิ่งตอนเก็บกาแฟ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่า พวกเพิ่นมาเก็บรับจ้างว่าสิได้จักโล
ไปเปิดแฮะ นี่จับไรวะดิ
เจ้าบ่นี่เจ้าบ่ <laughs> ไป เฮามามาก็ไปเปิ้นมีน้องสาวเพิ่นก็เมื่อพี่น้องเอ้ยเป็นหมื่นนึกกับค่าคนค่าไข่เพราะว่ามัน มันสั้นหลาย นึกว่ามีแต่สวนเนาะสั้นยังมีสวนแต่สั้นอยู่เนาะ
ก็ดีเลย
มาอีกแล้ว
โย่หอยอะไรก็ได้หอยอะไรนี่ได้หอยอะไรนี่ห้องกันมา
เดี๋ยวไปร่วมกันมาสิได้จักสอบผลเด็กๆนี่ก็มาเก็บกาแฟโลกันไปได้นี่ นิดหน่อย มาเก็บกาแฟโลเบิดได้นี่ แต่จะเข้าไปเบิ่งเจ้าเองที่ในช่อง YouTube นี่ ว้าวได้จักโลมาเล็กๆ ห้าสิบโลตัวตัวเล็กเนาะ ไปพี่น้อง ย่างต้องขออีกเนาะ น้องสาวเพิ่นมื่นอยู่นี่ว่าผมเมื่อแต่เว้น จนค้าคน
ถูกเขาตายแล้วดิ
โอ้
ไอ้กะบาดนี้
เด็กน้อยพี่น้องไอ้จักหาเงินหาคำเนาะ เก็บกาแฟโลแล้วนี่เห็นบ่แต่ของสวนเพิ่นก็เอาสิ่งมาติดอ่ะ นี่ของพวกเฮาสองสอบสามสอบนี่ เก็บให้แม่สาวเพิ่นซื่อๆเนาะ
ปฏิเสธเมื่อปะ
นี่เป็นลูกเคยเพิ่น
เออเอา คนเลยถอดตัวนี้นะใส่ใส่ของเจาะ
จะรุดทางเลย
มาเอาไปก่อนเนาะ
ฮะไอ้เปิ้นเอาของร้านจาน
เอา
ของอี
ของอันนี้เปิด
บ่นะพวกข่อยบ่ได้ติดอ่ะนะ
ติดเอาเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอยากพูดน้ำ
ติดติดติดน้ำหนักไว้ดิ
โอ
นักมาอะไร
้
โอ้ยพูดน้ำหนักดิ
ทำไรทำไรสวนก่อน
เท่าไหร่
สี่สิบหก
วอ ที่หา
สี่ห้าบ่
เอามาตัวนะ
ใส่บัญชีข้างในได้เนาะ
อืม
นักตายที่ว่าแมงเลย สิยอมคน
จุกมันแน่ติ
โอ้ยสิ่งกะเงียงมึงเงียงตั้งก็เที่ยง
ที่มีอย่างเนาะเออจะได้ยังมาตั้ง
มื้อนี้ไปซื้อขนมอมมาฝาก
ห้าสิบสอง
สอง จะได้จะตัวได้
เอาเดียววะเนี่ย
เอาตัวนั้นพุ่นให้เปิ้น
ไปซื้อไอ้เปิดเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแบกของนาบ่าวในอยู่ครบสมโอเขาเดียว
โอ้ยก็ไปหุ่นก็มา
โอ้ยไปอยู่แล้ววิ่งไป
เอ้ามาถอนถอนมันสบายถอนอยู่เดี๋ยว
บอกไปคุณก็ได้
โอ้ยเอามาหน่อยเดียว
เอามาแล้วนะน้อยเดียว
น้อยเดียว
ยอด
ไอ้เปิ้นเอาของร้านจันมาก่อน
เอามาถอนมาแล้วมาถอน
ของอีแพง
โอ้ยยังกูยังกูเนี่ย
นี่ของซะแพงตัวนี้
ใช่กูเสียเนี่ย
ของเด็กๆ
มีแท่งตัวนี้
อ่า ถามหาบ่
สามหา
สามหา เด็กแม่บ่
ตัวนี้ถอนใช้เลยจะได้ ผู้ถอนก็ถอนไปถอนผู้นี้ย่อไป
เอาแล้ว
อ้าวพวกกูนี่ก้อนนี่
จ่ายเงินอยู่นี่เลยวะนี่วะมาดู
บ่บ่ได้จ่ายอยู่
ไปจ่ายอยู่เที่ยงเหรอ
เออมื้ออื่นจะจ่าย
มื้อนี้จ่ายวะ
อืม
มื้อเอาเงินมาเนาะ
ข้างนอก
โดหนึ่งสามพันกีบ
สอบเรื่องสอบเรื่องบนเงากระเพาะฮะ
อ๋อ
ตัวบนข้างฮะ
อืม
ก็พูด
ห้าสิบห้า
อ่า
เด็กหนู
แหมติ้งเชดเอ้วันนี้
เอาละ ฮะ
ไฟติดของไฟก็ลงที่หาพิสอบ ใช้ของจ่า
หาน้ำไปทอดเด้อ
เอาก็ใส่ดอนนี่เอาคนจอดบ่
เอา เตี้ยเตี้ยทอดใส่เหล้า
นี่เรื่องเอาของเขาเด้อ
อ่า
หกสิบโต
ขอซื้อ
หาเตี้ยเอาขึ้นเออที่ ทำเลย
ติดได้บ่
ที่กล่อง
ติดได้แต่ใส่ร่วมกันกันฟองมาติ
เอาตัวนี้น้ำของเรา
เดี๋ยวฟองมันพ้นมันจะไปท้องสอบ
ห้าสิบหก
ห้าหก
พอจะมาปนกันเบียร์ มาขนกับเพ่ได้พี่น้องคนปาดปาดมากนะ โอ้ มาขนกับเพ่ได้นี่เนาะ รถห่างๆ
โอ้ยพอละ โอ้ย
เอาไปเลยเจ้
อะไรนะ
เอาคักแน่ได้บัญชีครับ
เขาว่าเสียงให้ติดรถ
เอาหอยติดแต่ว่าบ่
ยังหาหกลูกฟอง
ตีของกูสองสอบ คือกันทำกัน
โอ้พี่น้องเก็บโลเลยนะ
มันแล้วขึ้นไหนน้อยเดียวเว้ย
โอ้คงมันบ่หลายมันก็ได้น้อยเดียวแล้วนิดเดียวมึง
สอบใหญ่ฮะมาใส่เลยมานี่
เดี๋ยว
มาเจ๊
ได้พัง
ฮะมาใส่เจ๊ครับไม่ใส่
ไว้เจ๊กไว้
ไว้ไม่ใช่
ผู้ทอดกระทอด มาแล้วพอดี
ห้าสิบ
ไปเลยแม่
สี่แปด
ของเจ้าอันเจียวเบียร์
แปด
ไงบ้างไม่ปกป้อง
เอาจักสอบ โอ้ เอาจักสอบ
เนี่ย
อันเอากาหมูแบบเจ๊กมัน ใช้ของมึง
ขาด
ตัวนี้ติดกันเนาะ
โอ้กระสอบมันเป็นยัง
สองเป็นไง
โอ้ป้องใส่กัน
เป็นห้องใครเป็น
เอาซะอีกของใคร
เอาดี
ของเดี๋ยวของใครไปของใคร
สี่สิบเอ็ดโล
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เหี้ย
งานภาษา
มันย่างเขาไปต่างอย่าง
อุ้ยว่าเราตะกี้
อยู่เงียเงียแน่นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเก็บเบิดมือแต่เช้าห้าค่ำก็เฮ็ดเงินนะนะพี่น้องบ่ได้จักโลเขาก็ คูณให้บวกให้หารให้เนาะบ่ได้เงินจักพันจักพันนะนะ ตัวสิบโลก็สามสิบพัน
เออเพีย
อ่าตัวนี้เลยเนี่ย นี่แฟนเลย
มัน
บ่
นี่นี่
เตี้ยเตี้ยเตี้ยมาถอดเธอเรานี่
เอาหน่อย พ่อร่อยต่อไปฮะ
เออพี่วะ เออใช่
ที่สอนมา
โอ้ยกู
สอนมา
เราจะสอบเบี้ยพ่อคนร้ายนะ เขียนอะไรก็
มันสิใส่ละอยู่ว่าหันมันสิบ่ขาดบ่ล่ะแต่ว่า
คนกับพี่นะ
เอามาหาสอบก่อนน่ะบ่ต้องนั่งเอามาเด้อ
พี่น้อง
นี่ที่แล้วแหละ